มาดูพัดลมตัวนี้เสียอะไรครับเสียตัวไหนครับนี่ครับพัดลม อืม ลองดูนะครับ ลมสีแดงทรงสูงครับผมทดลองเออสายนี้ คนละสายอ่ะจะเสียไฟดูก่อนครับว่าเป็นเพราะอะไร อืมเดี๋ยวจะเปิดดูครับ ยังไม่ติด ดูด้านหลัง สวิตช์ดู โอ้ ไม่มีวี่แววครับ คุณต้องเอาไปเลยนะ เป็นฟิวสี่เหลี่ยมครับตัวนี้ ขาดต้องเปลี่ยน นี่ครับผมได้มาแล้วฟิวครับ เป็นฟิวชนิด สี่เหลี่ยมไม่มีผมก็เลยเอาเป็นชนิดแบบกลมนะครับมีขนาด สอง แอมป์ใช้ไฟบ้านประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดดูนะครับ ถ้าฟิวไม่ขาดจะเสียง จะดังนะครับ ปรับไปที่เสียงครับ เป็นเสียง นี่ครับ อืมเดี๋ยววัดเลยนะครับเนี่ย เขาจะ ถ้าใช้ได้เขาจะมีเสียง นี่ครับมาทางนี้อ่า นี่แปลว่าใช้ได้ครับ หรือจะสลับขั้วก็มีเสียงเหมือนเดิมครับ อืม อ่าเป็นฟิวสองแอมป์ ชนิดกลมครับ มีความทนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับความร้อนทนความร้อนผมเปลี่ยนใส่พัดลมนะครับอืม เปลี่ยนใส่ตัวนี้แทนตัวเก่าเพราะตัวเก่ามันเป็นแบบรุ่นสี่เหลี่ยม อืม ไปหาซื้อ ก็ไม่ได้ต้องใช้แบบชนิดกลมแทนกันได้ครับ เพียงแต่ต่างกันลักษณะนะครับ นี่ที่ผมตัดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อใส่เข้าไปเลยครับแบบง่ายๆเลย อืมถ้าว่าง่ายก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับอืม นะ ความชำนาญเอา ที่ก่อน การวัดสายพัดลมนะครับอันดับแรกที่เราจะวัดนะครับวัดจากจุดนี้นะครับที่ เออเราเสียบกับปลั๊กนะครับเสร็จแล้วสายจะยาวมานะครับมาถึงตรงนี้ครับนี่ ที่เราจะวัดนะครับมาเราจะวัดมาสุดตรงนี้นะครับ วัดดูสองเส้นว่ามีสายขาดไหมครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ตรงนี้นะครับมีคำว่าเสียง ที่มีตัวว่าเสียงนะครับ เอามิเตอร์รุ่นไหนก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็เอามาสายสองเส้น เสียบนะครับสายดำสายแดงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองดูนะครับ นี่นี่ครับแตะดู พอเสร็จจากนั้นเราก็ลองมาวัดดูนะครับว่าสายสอง จากปลั๊กนี้ขาดไหมครับเนี่ยเราวัดเอา เอาตัวด้านไหนก็ได้นะครับเหมือนกันกับด้านนี้หรืออันนี้ก็ได้ครับ นะเสร็จแล้วก็อีกอันหนึ่ง จิ้มดูนะครับสายจะมาสุดที่ตรงสวิตช์ สวิตช์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีมาอย่างนี้นะครับ มีสายที่มา อืม เราลองวัดดูนะครับนี่สาย เราแตะดูขาดไหมแตะดูอ่าไม่ขาดนะครับ จะลองดูอีกเส้นหนึ่งนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับ คนละเส้นกันนะครับ เส้นนี้จะมาสุดเราก็เอาตรงที่เป็น เนื้อทองแดง นะครับ ว่าวัดดูว่าขาดไหม เส้นก็จะมาสุดตรงนี้นะครับ อ่าไม่ขาดครับ แปลว่าสายนี้เราก็ ตัดปัญหาไปนะครับว่าสายไม่ขาดนะครับ เรามาจุดที่สองนะครับนี่สายจะมีขึ้นไปหาหัวมอเตอร์นะครับมาทางหัวมอเตอร์นะครับ จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่เส้นนะครับนี่ ส่วนสามเส้นนี้เป็นเส้นที่เป็นไงครับเลขเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามความแรงของเครื่อง พัดลมนะครับแต่จะมีอีกเส้นหนึ่งนี้ครับเขาจะพ่วงไปด้วยกันนะครับและเราก็จะมาวัดการวัดนี้นะครับเราก็ตั้งมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องตั้งให้โอห์มสูงขึ้นนะครับ โอห์มที่อยู่ที่ สองพัน นะครับ หรือเขาเรียกว่า สองเค หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมาที่ สองพัน โอห์มนะครับ เราอาศัยดูตัวเลขนะครับแต่ว่าตัวเลขขึ้นทั้งหมดเส้นก็แปลว่าใช้ได้ถ้าตัวเลขไม่ขึ้นก็แปลว่าใช้ไม่ได้นะครับ เราจะวัด สามเส้นดูก่อนนะครับนี่ นี่สามเส้นเป็นเลขเอ่อเรียกว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามความแรงของพัดลมดูก่อนนะครับ ว่า เขาจะมีตัวเลขขึ้นไหมครับ สว่างหน่อยครับ แตะเส้นไหนก็ได้นะครับสลับไปสลับมาได้นะครับนี่ อ่านี่ขึ้นสามสิบเอ็ดหรือจะมาทางนี้อีก อ่าขึ้นเป็นร้อยยี่สิบสองใช้ได้หรือว่าจะสลับกันไปกันมาก็ได้มีค่าเหมือนกันนะครับเก้าสิบสอง หรือไม่ก็อันนี้ก็ได้เก้าสิบสอง หรือทางนี้อ่าร้อยยี่สิบสองอะไรนี้นะครับอ่าแต่จะมาอีกเส้นหนึ่งนะครับที่เส้นสำคัญคือตัวนี้ที่ ผ่านแบบ โดดเดี่ยว จากที่สายปลั๊กมานะครับนี่ตัวนี้ หากว่าเราวัด เห็นแล้วว่าถ้าวัดขึ้นก็แปลว่า ใช้ได้ฟิวไม่ขาดนะครับแต่ถ้าวัดไม่ขึ้นก็แปลว่า ฟิวขาดนะครับนี่แบบนี้นะครับเราจะแตะตรงไหนก็ได้ให้มีเป็นตัวเลขขึ้นนะครับ นี่ฮะก็จะขึ้นนะครับตัวเลข ให้ขึ้นทุกตัวนะครับนี่ อ่า ถ้าตัวเลขขึ้นทุกตัวนี้แปลว่าใช้ได้หรือว่าจะสลับสายดูก็ได้นะครับก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ นี่ขึ้นได้หมดนะครับ นี่ก็แปลว่าใช้ได้นะครับพัดลมว่า แต่ถ้าว่า เวลาเราวัดไปแล้วนะครับ เกิดเราวัดไปแล้วเราจิ้มไปแล้วไม่มีตัวเลขขึ้น จากสายตัวนี้นะครับสายที่ไม่ผ่านตัวสวิตช์นะครับ แปลว่าฟิวขาดนะครับเพราะว่าสายตัวนี้เขาจะวิ่งผ่านมานะครับ ผ่านมา พอวิ่งมาเนี่ยเส้นหนึ่งนี้เส้นสีแดงนี้นะครับมันจะมาสีแดงตรงนี้นะครับ พอสีแดงนี้ก็จะมาผ่านฟิวส์อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่แล้วครับฟิวส์ของเขาตัวเดิมก็จะเป็น ตัวที่ขาดไปนะครับนี่ก็จะผ่านมาหาตัว C ด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ก็วิ่งมา แบบนี้นะครับนี่เข้าไป นะครับ แล้วเราจะได้ก็ถ้าว่าวัดไม่ขึ้นแปลว่าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะฟิวส์มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยฟิวส์ ประกอบแล้วก็ทดลองดูครับ นี่ครับ ใช้ได้เป็นปกติครับ แต่ว่าพัดลมตัวนี้อาการเกิดจากฟิวส์เสียหรือฟิวส์ขาด ได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ